สวัสดีค่ะ นี่เป็นวิธีการเซตแอปพลิเคชันในมือถือนะคะ ของประตูรีโมทค่ะอ่าอันดับแรกนะคะ กดที่แอปพลิเคชันค่ะ รอมันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ กดที่เพิ่มอุปกรณ์ค่ะ แล้วก็กรอกรหัส Wi-Fi ของบ้านลูกค้าเลยนะคะ แต่ว่าต้องใช้สัญญาณอ่า Wi-Fi เป็นตัว สองจุดสี่ จี ค่ะ หากกรอกรหัส Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดที่ตัวแอปพลิเคชันค่ะ ตรงปุ่มสีแดงๆ กดค้างประมาณ สาม วิ ให้ไฟกระพริบนะคะ ให้ไฟกระพริบทีๆ แล้วก็กดถัดไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็รอมันค้นหาอุปกรณ์นะคะ พอหาอุปกรณ์จนเจอนะคะ กดถัดไปค่ะ อุปกรณ์จะเป็นชื่อนี้เลยนะคะ พอกดถัดไปเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ หลังจากนั้นกดที่ตัวแอปพลิเคชัน ก็จะสามารถใช้งานได้เลยค่ะ